สวัสดีครับ นี่ก็พ้อกันอีกแล้วนะครับ กับ TS ธนภัทรเจริญฟาร์ม บ้านหลักด่าน ตำบลหนองแวงสงพระ อำเภอพล จังหวัดขอนแก่นนะครับ มารีวิวเกลือแร่นะครับ เกลือแร่ เกลือแร่ KS 97 พัท มี AD 3E นะครับ อันนี้ผมซื้ออยู่เมืองพลครับ ก้อนละ 5 กิโล สี่ก้อน หนึ่งลังมีสี่ก้อน ทั้งหมด 20 กิโล ในราคา 300 บาท ถูกกว่าสั่งทางเน็ตอีกนะครับ 300 บาท นี่นะครับ ผมก็ใส่นี่แหละครับ อยู่ร้านที่ผมไปซื้อ ผมถามหา 10 กิโลบ่มีนะครับ มีก้อน 5 กิโลกับก้อน 2 กิโลนะครับ ลังละ 300 ทั้งสองรุ่นเลยนะครับ นี่ หามาได้ถูกที่สุดแล้วครับ นี่ซื้อเองนะครับ บ่ได้ส่ง บ่ได้ปลายทาง บ่ได้หยังนะครับ เพิ่นเอามาขายอยู่ร้านนะครับ อยู่ร้านเพิ่นก็มี KNZ ก้อนละ 5 กิโล ก้อนละ 10 กิโล กับ KS ก้อนละ 2 กิโล กับก้อนละ 5 กิโลนี่นะครับ นี่ ผมเอาไปแขวนแล้วสองก้อนนะครับ ก็ถือว่าถูกที่สุดที่หาได้แล้วนะครับ ก็ใส่รุ่นนี้แล้วครับ บัดทีนี้ประหยัดนะครับ KNZ กล่องละ 700 ได้ 20 กิโล อันนี้ KS 600 ได้ 40 กิโลนะครับ ถือก็เป็นเครื่องต่อเครื่องนะครับ คุณภาพก็ตามความสบายใจของผู้ซื้อใส่นะครับ คลิปนี้ก็มารีวิวบอกซื่อๆนะครับ ว่าเฮาได้หม่องซื้อใหม่แล้วนะครับ ปกติเฮาสั่งมา 420 นะครับ ตอนนี้ขึ้นเป็น 475 บาทโอนนะครับ พอดีอยู่เมืองพลมีร้านขายร้านหนึ่ง เพิ่นขายกล่องละ 300 ครับ ก็เลยโอเคเลยครับ บัดทีนี้บ่ได้สั่งทางเน็ตทางหยังแล้วครับ โอเคครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ